สวัสดีค่ะสองสาวรอทีมกันอยู่ ฮะ
หากฉันบิน บินไปได้ดังนก ฉันจะบินบินไปในนภา หากฉันลอยล่องลงเหนือฟากฟ้า ฉันจะมองลงมายังพื้นดิน โลกมนุษย์แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลิน
เออผมมันนึกว่าเขาจับปูกันปรากฏว่าแถวนี้ก็จับโปเกมอนจับได้สองตัวนะเออ เออ โปเกมอนอยู่ที่สะพานตัวที่น้องเปาจับได้สองตัวเออซึ่งตัวเดียวนี้ถ้ามันอยู่กลางคลองนี่จะโดดลงไปเลย เออ เออเออเออคุณรุ่มพรนี่จับได้กี่ตัวนะแต่เช้า เออเออเออพวกมาแต่จับโปเกมอนแน่เลย อืม ครับ ครับนี่ ข้ามฝั่งกันมาจากฝั่งท่าไร่นะครับ ใช้บริการเรือข้ามฟาก อ่าคนละยี่สิบบาทเออเนี่ยนี่ คนละยี่สิบบาทครับเรียกเรือได้เลยจากท่าไร่นะครับอืมจับโปเกมอนกันมา <laughs> ช่วยเล่าให้ฟังยิตตี้ว่ามาทางไหนครับเออมาทางไหนมาทางไหน อ่ามาทาง
เส้นทางที่เรามากัน มันมาจาก พูดเริ่มแรกเรามาจากการเกียร์ช่อง
อ่าครับ
อ่าแล้วก็ผ่านมาทางสี่แยก ตลาดกุงควาง
ครับ
แล้วก็ตรงมา อ่าที่
สามอย่างหนาลุ่งมั้ย
อ่าก็เรียกว่าตรงนั้นสามแยกที่เป็นสามแยกไม่ข้าง ซอยอดไร
อ๋อครับ
แล้วเราเลี้ยวเข้า ถนน เทิดพระเกียรติ
อ่าครับ
แล้วมาที่สามแยก อ่า
หนาล่วง
หน้าหลวง
ครับ
แล้วเราไปเข้า ขึ้นสะพานหัวดุดแล้วก็ไปเข้า
ตรงนั้นไปแน่ ขาลายขาลายมั้ง
อ่า ทารายแล้วก็ถนนนางพญา
อ่าออกมาทางอะไร ครับครับ
อ่าหัวดุด
ครับ
แล้วก็ มาเข้า ถนน ทางทิศตะวัน ทางทิศใต้ของ ปากนคร
อ่าครับ
แล้วมาข้ามที่อู่ต่อเรือ
อ่าครับ
แล้วก็
เออ
เรือลง
ได้แหละ
เรือลงเรือแล้วก็มาขึ้นด่านเรือ
อ่าได้แหละไม่ไม่ว่าเท่าใดกิโลได้
ไป ถ้า
ยี่สิบแปดลูก
โอ้ยยี่สิบแปดโลนะครับผมครับผมนุกหมาก
น่าสนใจครับ
ครับ
พยายามไม้ไม้กับ
อืมครับ
ธรรมชาติ
อะไรอะไรแต่เสียงเสียงอย่างงอบอบอยู่นะ <laughs> ครับผมครับผมไม่กลัวเลยไม่กลัวเลย ขอบคุณครับ คนละเวลา จอเลือดแล้วตอนเช้ามันต้องไปรอผลตรวจนอกเวลา ผมมันไม่แน่ใจว่าจะเสร็จกี่ทุ่มกี่ยาม นี่ โดบโดบเจ้าเจ้าจังโดบเจ้าเจ้าจัง ครับจากขาร้ายกันมาแล้วก็พบ น้ำผึ้งกันมา ครับกินกาแฟผสมน้ำผึ้งกันได้โดบกัน โดบกันจังโดบกันจังน้ำผึ้งเทน้ำผึ้งโปร่งไทยนะเตรียมใส่เปล่ามาเรียบร้อยมากินกับน้ำเจ้าว่าเจ้าเจ้า ได้บรรยากาศนี่ต่อเดียวที่ไประว่างทางที่ไปดีดไปแล้วปรึ้ง